ใส่นาฬิกายังไงให้ตัวหอมด้วย นี่เลยครับ PLAYBOY โมเดล 3502X รุ่นนี้ฝาหลังจะเป็น 2 ชั้นนะครับ ใช้สำหรับใส่แผ่นน้ำหอม แล้วตะกร้าที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับ เป็นของแท้ประกันจากม.ให้ 1 ปี และวิธีใส่ก็ง่ายๆเลยทุกคนเปิดฝาตรงนี้นะครับ มันจะเขียนคำว่า Open เราสามารถงัดฝาออกมาแบบนี้ได้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้แผ่นน้ำหอมทุกคนฉีกเลย แล้วเราก็มาวางตรงฝาหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดได้เลยทุกคน ปิดฝาหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนกลิ่นหอมนี่โชยเลย PLAYBOY รุ่นนี้คือหรูหรามาก ตัวเคสและกระจกจะเป็นเหลี่ยมเพชรนะครับ พร้อมหลักโรมันและโลโก้ PLAYBOY คือลงตัวมาก แล้วหน้าปัดรุ่นนี้เป็น Day-Date นะ ตัวเรือนอยู่ที่ 41 มิลนะครับ กระจก hard เหล็กกันรอยกันกระแทกได้ เข็มและหลักชั่วโมงจะมีพรายน้ำให้นะ ดูเวลาได้ในที่มืด เวลาขึ้นข้อขึ้นมือนะ ทุกคนมันสวยหรูหราประมาณนี้เลยครับ รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับ แล้ววันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นด้วย เดี๋ยวผมปักตะกร้าจากแบรนด์ให้นะ ทุกคนไปจิ้มเลือกสีกันได้เลยครับ